สวัสดีครับ วันนี้นะครับเด็กร้านยางก็อยากจะมาแนะนำแล้วก็ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับกับเพื่อนๆที่อาจจะเป็นมือใหม่เพิ่งจะมีรถคันแรกหรืออาจจะไม่เชี่ยวชาญนะครับเรื่องยางรถยนต์ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับเรามาเริ่มกันที่เส้นแรกเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับดอกยางยังพอใช้ได้นะครับแต่หน้ายางเนี่ยแหว่งไปหมดเลยคล้ายๆโดนหนูแทะมาผมเนี่ยเห็นเคสแบบนี้บ่อยมากเลยนะครับกับยางยี่ห้อเดิมๆรุ่นเดิมๆผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับว่าเป็นยี่ห้อไหนแต่ที่ร้านผมเนี่ยไม่ได้สั่งมาขายเลยนะครับหากเพื่อนๆยังฝืนใช้นะครับยางเส้นนี้เนื้อยางมันจะแหว่งมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมแนะนำว่าเส้นนี้ควรเปลี่ยนนะครับเพราะว่ารถจะล่อนแล้วก็เสียงยางก็จะดังนะครับ ถัดมายางเส้นที่2ผมขอให้เครดิตเขานะครับก็คือเส้นก่อนหน้าเนี่ยดอกยางถือว่าเหลือนะครับแต่เนื้อยางเนี่ยแหว่งไปแล้วพอมาถึงเส้นนี้ Bridgestone RE004 ดอกหมดเกลี้ยงแต่เนื้อยางไม่แหว่งเลยเพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณากันเองนะครับยางเส้นนี้นะครับบอกได้เลยว่าต้องเปลี่ยนได้แล้วเพราะว่าดอกเหลือน้อยมากๆและเพื่อนๆเห็นอะไรไหมผมให้เวลา3วิ ยางเส้นนี้นะครับสึกเป็นบั้งเกิดจากอะไรเกิดจากโช้คอัพเสียครับโช้คไม่สามารถซับแรงของสปริงได้ผลที่ตามมาคือยางสึกเป็นบั้งวิธีสังเกตง่ายๆนะครับลักษณะมันจะคล้ายๆยางบวมแต่ถ้าเราลองเอามือไปลูบที่หน้ายางฝั่งด้านในตัวรถนะครับเราจะรู้สึกได้เลยว่ายางจะสึกเป็นคลื่นๆสึกไม่สม่ำเสมอกัน ต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นที่3 Bridgestone Turanza สภาพแบบนี้คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับคงไม่มีใครใช้แต่เพื่อนๆลองสังเกตบริเวณไหล่ยางเกิดอะไรขึ้นครับ ใช่สึกแต่ไหล่ยางแล้วทำไมกลางดอกยางไม่สึกด้วยเคสนี้นะครับเกิดจากการที่เรานะครับเติมลมยางอ่อนเกินนะครับหรือไม่ยอมไปเช็คลมยางนะครับแล้วก็ไปใช้งานทุกวันทุกวันดอกยางก็จะสึกบริเวณไหล่ยางแบบนี้นะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับให้เช็คลมยางบ่อยๆแล้วก็ถ้าจะให้ดีก็ควรเติมลมไนโตรเจนด้วยนะครับก็ยางรถยนต์นะครับเป็นสิ่งเดียวที่สัมผัสกับพื้นถนน เพื่อนๆนะครับควรจะใส่ใจแล้วก็ดูแลมันให้ดีจะได้นะครับเดินทางปลอดภัยวันนี้เด็กร้านยางขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ